สวัสดีปีใหม่นะจ๊ะ ทำงานวันแรกนะคะวันนี้นะคะ บรรยากาศก็จะแบบนี้แหละค่ะ เรื่อยๆนะคะ หิมะก็ไม่มีแล้ว ก็จะถ่ายบรรยากาศหลังปีใหม่ให้ดูเนาะ วันทำงานเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม ชีวิตก็ต้องดำเนินไปเนาะ เพื่อปากท้องเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ อากาศก็จะสีเทาๆ สีมืดๆเทาๆแบบนี้นะคะ ฝนจ้า ฝนกำลังสิตกริน ที่มาตกห้ำแม่ยายนางเด้อจ้าเด้อ หม่องนี้ก็จะเป็นหม่องอัน คนเขามาถ่ารถไฟรถเมล์จ้า เขาจะเอาจักรยานมาจอดไว้นี่ พู้นฝั่งพู้นตึกเหลืองๆมันก็จะเป็นโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แหละพี่น้อง <laughs> อันห้องน้ำ ห้องน้ำที่แม่ใหญ่นางว่ามันบ่มีหน้าต่างอะนะ มันเป็นตาย้านนะเนาะ แม่ใหญ่นางบ่เข้าไปอีกจักเทื่อเด้ สิแล่นเข้าป่ามากกว่านี่ อันเขียวๆนี่แหละพี่น้อง มันบ่มีหน้าต่าง เข้าไปในหั้นมืดตึ๊บ <laughs> ต้นนี้เขาก็จะมีตะกางเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ ย้านแต่บ่ได้ขยายพันธุ์แม่พี่น้องเบิ่ง เขาก็จะเป็นดอกก่อน เป็นดอกแล้วใบค่อยจะมานะคะท่านผู้ชม เอิ้นต้นอิหยัง แต่ว่าทนทน เก่งเก่ง มาถ่ารถเมล์จ้ะ วันนี้วันแรกของหลังปีใหม่เนาะจ้ะเนาะ รถเมล์แล้วจ้าท่านผู้ชม นี่แหละจ้าโรงงาน โรงงานทำไส้กรอกนะคะ ลงรถเมล์แล้วก็จะเดินนะจ๊ะ เดินต่อแป๊บหนึ่ง ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆ สวัสดีปีใหม่อีกครั้งค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แม่ยายนางจะเข้าโรงงานแล้ว ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า